สวัสดียามเย็นครับทุกคนอยู่บนถนน33สุวรรณศรนะครับ เช่นเดิมครับช่วงกบินทร์บุรีนะครับมุ่งหน้าสระแก้ว เอเชียไฮเวย์นะครับ number 1 AH1 นะครับ เอเชียไฮเวย์ number 1 นะครับทับซ้อนกับถนน33นะครับหรือว่าถนนสุวรรณศรจนไปถึง ด่านชายแดนไทยกัมพูชานะครับ ที่ปอยเปตอรัญประเทศนะครับ ตามป้ายซ้ายมือนะครับ100 กิโลเมตรข้างหน้าครับ วันนี้ยังไม่มีฝนเลยนะครับ แต่ตามพยากรณ์อากาศ วันที่ 17 ถึง 21 นะครับจะมี ร่องมรสุมนะครับ ไม่ใช่พายุ แต่เป็นร่องมรสุมหรือร่องฝน ตามฤดูกาลนะครับก็คือฤดูฝนครับ วันนี้วันพุธนะครับมีตลาดนัดใหญ่นะครับตลาดนัดบริเวณตลาดศุภผลนะครับที่สี่แยกสามทหารกบินทร์บุรีครับ ถ้ามุ่งไปแบบนี้คืออยู่ขวามือนะครับ ถ้าสุวรรณศรขาออกนะครับ ถ้าผ่านมาก็แวะได้เลยนะครับทุกวันพุธ ตลาดนัดใหญ่มากครับ เรียกว่าตลาดศุภผลนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู บรรยากาศนะครับทางขวามือ เลยป้ายเขียวๆนี่ไปก่อนนะครับ นั่นแหละครับทางขวามือก่อนจะถึงสี่แยกสามทหารนะครับอยู่มุมขวามือนะครับ สี่แยกสามทหารกบินทร์บุรียามเย็นครับทุกคน จุดตัดของถนน 33 และ 304 นะครับ 304 จากขวาไปซ้ายนะครับ โคราชกบินทร์บุรีโคราชนะครับ จากซ้ายไปขวาถนน 304 ช่วงกบินทร์บุรีเขาหินซ้อนพนมสารคามครับ เข้ากรุงเทพได้เลยนะครับ ไปทางขวา ส่วนตรงไป 40 กิโลเมตร เป็นอำเภอเมืองสระแก้วจังหวัดสระแก้วครับ 100 กิโลเมตร คือด่านชายแดนไทยกัมพูชานะครับ ที่ปิดอย่างถาวรอยู่ในตอนนี้ นำบรรยากาศยามเย็นนะครับ บริเวณ สี่แยกสามทหารกบินทร์บุรีนะครับ จุดตัดของถนน 33 และ 304 เย็นวันพุธนะครับ กลางสัปดาห์ และกลางเดือนแล้วนะครับ กันยายน ปีใหม่ใกล้เข้ามาแล้วครับ และลมหนาวจะมาเร็วนะครับ ปีนี้ ทราบว่านะครับตามข่าวมาตอนนี้ จีนนะครับ ประเทศจีนหลายๆมณฑลแจ้งเตือนนะครับว่าสิ้นเดือนกันยายนนี้ จะเริ่มมีลมหนาวแล้วนะครับ หนาวเร็วด้วย แน่นอนว่าอิทธิพลจะแผ่ลงมาทางจีนตอนใต้นะครับ หวังว่าความหนาวเย็นจะลงมาเร็วๆนะครับ ตอนนี้ร้อนอบอ้าวแล้ว พอฝนไม่มีความร้อนอบอ้าวก็มาทันทีนะครับ บรรยากาศยามเย็นครับทุกคน แถวนี้เรียกว่าตำบลเมืองเก่านะครับอำเภอกบินทร์บุรี ว้าว ว้าวว้าว ให้กำลังใจกองทัพไทยนะครับ น่าจะลำเลียงกลับมาซ่อมนะครับ หลังจากใช้งานบ้างแล้ว ให้กำลังใจกองทัพครับ 100 กิโลเมตรข้างหน้านะครับ ด่านชายแดนไทยกัมพูชาสระแก้วนะครับ อรัญญประเทศ